นี่นะครับทุกคนได้เรียบร้อยแล้วก็ปลาหนึ่งตัว โอ้โหตัวใหญ่ซะด้วย สวัสดีครับผม GM Win นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปตกปลานะครับ ตรงข้างบ้านนี่แหละครับผม สถานที่ลับแล ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย ครับผมทุกคนในที่สุดนะครับ ผมจะได้มาทดลองไอ้ตัวตะกร้อตะข่ายที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ เป็นไงฮะทุกคน นี่นะครับในคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมประดิษฐ์ก็คือตะกร้อตะข่ายตัวนี้นะครับ มีความสามารถ ต้นทุนเนี่ยไม่ถึง10 บาทหรอกครับ ตัวนี้ก็ไม่กี่บาท5 บาท ตัวนี้บาทเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ ตัดแบ่งมานะครับ ก็ ไม่แพงครับ ซื้อเป็นม้วนก็20 บาทเองแล้วก็ตัดแบ่งมาได้เป็น 5-6 ม้วนก็ โอเคครับ ต้นทุนก็อยู่ที่ประมาณไม่ถึง10 บาท ประมาณ10 บาทแล้วกัน นะครับ ถ้าเราไปซื้อตามท้องตลาดหรือตามร้านก็จะขายอยู่20 บาท25 บาทใช่ไหมครับ แต่ของเรานี้ต้นทุนประหยัดกว่าไปครึ่งต่อครึ่งเลย นะครับผมลองดูนะครับ ลองประดิษฐ์กันดูนะครับ ตามคลิปที่ผมลงไปก่อนหน้านั้น โอเคครับผม มาดูนะครับว่า ผมจะได้ปลาไหมครับ นะฮะตามสูตรที่ผมจะวางไว้นะครับ ตัวนี้โอเคเรามาผสมกันเลยครับ ว่าเราจะผสมอะไรกันบ้าง นะครับ ในการใช้ อุปกรณ์นะครับ ในการผสมนะครับ มี สิ่งแรกที่ต้องมีเลยนะครับ นี่เลยครับ ปลาอันนี้เขาเรียกว่าขนมปังนะครับ ขนมปังเก่านะครับ ที่ไม่กินแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมปังเบเกอรี่ หรืออะไรก็ตามกลิ่นนี่หึงเลยนะครับ ขนมปังเก่า แล้วก็นี่ครับ ตกเพลินนะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าปลาป่นแล้วกันเนาะปลาป่นหรือว่า เป็นแบบเหมือนแนวอาหารปลาป่นนะครับ ตัวนี้นะครับ ตกเพลินตัวนี้โอเคครับถุง35 บาท แล้วก็ข้อสำคัญเลยนะวันนี้ผมจะมาตกปลาเกล็ดนะครับ ผมจะต้องใช้กลิ่นนมแมวนะครับ ตัวนี้นะครับยี่ห้อนี้เลย นะกลิ่นนมแมวตัวนี้ผมจะมาตกนะครับ มาลองดูนะครับว่า ส่วนผสมทั้ง3อย่างเนี่ย มันจะได้ปลาหรือเปล่า สิ่งแรกเลยนะครับ ที่ผมต้องผสมก็คือ ไอเนี่ยฮะ คือปลาไอขนมปังก่อน ขนมปังสักก้อนหนึ่ง นะฮะขนมปัง แล้วก็นี่นะครับ ผสมเข้าไปเลย แล้วก็หัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อนมแมว ครับ กลิ่นหึ่งนมแมวมากนะครับอันนี้ไม่ใช่เป็นหัวเชื้อนมแมวที่เอาไว้กินนะ เป็นหัวเชื้อนมแมวที่เอาไว้สำหรับตกปลานะครับไม่ใช่เอาไว้กินนะครับ เอาไปผสมไม่ได้นะครับตัวนี้ ตกปลาเท่านั้นนะครับอ่ะ เราก็ขยำเลยครับ ให้มันเข้ากันนะครับ เหนียวเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเหนียวเท่าไหร่ยิ่งดี ผมจะให้ดู นี่นะครับ ขยำเข้าไปเลยครับ เหนียวเท่าไหร่ยิ่งดี ครับ ทำไว้นะครับ ขยำใส่เข้าไปเลยนะครับบีบใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ อัดเข้าไปครับอัดเข้าไปให้แน่นๆ สูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรปลาเก็ดนะครับปลาเก็ดพวกปลาขาวปลาตะเพียนอะไรพวกนี้ครับปลาหมออย่างเงี้ยครับ เราจะได้ปลาพวกนี้เป็นปลาเก็ดนะครับ ปลาช่อนไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่ถ้าช่อนได้ก็คงดีครับแต่มันคงทะลุไอ้ตะข่ายแน่นอนนะครับช่อนมันแข็ง นะครับ ช่อนจะเป็นพวกจำพวกผิวน้ำมากกว่านะฮะอันนี้เราจะได้ปลาพวกปลาขาวอย่างเงี้ยครับหรือปลาเก็ดนะสำคัญคงปลาเก็ด นี่นะครับ อ่ะ นี่นะฮะทุกคนเรามาดูนะครับว่า เราปั้นกันให้เป็นก้อนอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นก้อนอย่างนี้เลยแล้วก็ ตรงเนี้ยเราก็ปล่อยไป มาดูนะครับเราจะได้กี่ตัว โอเคครับ ปล่อยให้พอดี แบบนี้นะฮะ เราก็ตั้งไว้เลย แบบนี้ปุ๊บนะครับเราก็รอประมาณ10นาที20นาทีนะครับแล้วค่อยดึงมานะครับปลามันจะเข้ามากินแล้วก็มาติดนะครับโอเคเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ ตอนที่เรารออย่างนี้นะครับ เราก็เตรียมพร้อมถุงมือนะครับ ถุงมือเพื่อที่จะเตรียมพร้อมจับปลานะครับ นี่นะครับทุกคนได้เรียบร้อยแล้วครับปลาหนึ่งตัว โอ้โหตัวใหญ่สุดด้วย เยี่ยมไหมฮะ สุดยอดนะครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็ได้ปลามาปลาหมอ มาสองตัวปลาสลิดนะฮะสองตัวเลยนะมาดูครับดูปลาสลิด สองตัวตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับก็เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการปล่อยมันลงน้ำนะครับมา เรามาปล่อยลงน้ำกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับผมฝากติดตามนะครับช่องผมด้วยนะฮะ GM Win นะครับผมแล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับติดตามผม Subscribe ผมแชร์ผมเยอะๆนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้นะกำลังเป็นช่วงตั้งตัวนะครับผมยังไงฝากกันด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับไป
กินมาได้เนี่ย นี่อะไรอ่ะ
บ๊ายบาย